สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนจากชื่อช่องสามสาว Channel มาเป็นช่องสาวหนองคายแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเด้อค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ ไอ้พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วฝนก็กำลังสิตกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของสาวหนองคายเด้อค่ะ ไอ้สาวหนองคายก็เพิ่งได้เอาลงช่องนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ วิ่งบนเพิ่นให้มาเก้ากับห้าเด้อค่ะ เก้ากับห้าจับคู่สามตัวสามห้าแปดค่ะ สามห้าเก้า สามห้าหนึ่ง สามแปดเก้า สามแปดหนึ่งค่ะ แล้วก็สามแปดเจ็ดค่ะ ไอ้สามแล้วก็สามเก้าเจ็ดเด้อค่ะ สามแปดหนึ่ง สามเก้าเจ็ดค่ะ สองห้าแปด สองห้าเก้า สองห้าหนึ่ง สองแปดเก้า สองแปดหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็สามศูนย์เก้าค่ะ กะสิเน้นมาให้กะสิมีอยู่เจ็ดชุดเด้อค่ะ สามห้าเก้า แล้วก็สามแปดเก้า สามเก้าเจ็ดค่ะ สามเก้าเจ็ด สองห้าเก้า สองแปดเก้า สองเก้าหนึ่ง แล้วก็สามศูนย์เก้าเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวเนี่ยก็สิเป็นสองศูนย์เก้าเด้อค่ะ แล้วก็สองศูนย์เก้า แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนเด้อค่ะ วิ่งล่างก็สิเป็นเจ็ดกับสามเด้อค่ะ เจ็ดกับสามค่ะ ค่ะ เจ็ดสามค่ะ จับคู่ให้สองตัวบนล่างห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้า ลูกสาว ลูกสาวแอดกะจับลอตเตอรี่ให้เด้อค่ะ ลูกสาวแอดจับลอตเตอรี่ให้สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองค่ะ เลขความฝันกะไอแอดกะฝันว่างูเขียวค่ะ งูเขียว แอดตอนแรกแอดก็เฮ็ดแนวทางค่ะ เฮ็ดแนวทางและเฮ็ดแนวทางชุดแรกค่ะ และแอดก็ไปเสี่ยงไว้ใต้หมอนค่ะ เสี่ยงไว้ใต้หมอน วันนี้ก็เลยฝันว่างูเขียวค่ะ ไต่ไต่ไต่ขึ้นขอบมุ้งเลยค่ะ ไต่ขึ้นมุ้ง ไต่ไต่ไต่เข้ามุ้งแล้วก็ไอ้เลื้อยเลื้อยลงจากข้างบนลงมาตกหาแอดค่ะ อืม มาเด้อ เอฟ ซี กินตำอันนี้ค่ะ ผู้ใดเคยกินนะคะตำขนมจีนค่ะตำตำนมจีนเนาะค่ะ หรือว่าตำข้าวปุ้นภาษาบ้านค่ะตำข้าวปุ้นหรือตำขนมจีนค่ะ ค่ะ ฝนก็กำลังตกเนาะค่ะ ค่ะ ลูกไอ้แล้วก็ความฝันแอดหั้นงูงูเขียวค่ะ งูเขียวไต่ขึ้นมุ้งค่ะ ตกลงจากรูมาหาแอดค่ะ แอดนั่งในมุ้งป้าแอดอยู่นอกมุ้งค่ะ ค่ะ แอดก็เลยตีงูเป็นเจ็ด รูก็เป็นศูนย์บัดนี้ก็เลยไปเปิดทำนายทำนายฝันค่ะ ทำนายฝันเขาเด่นให้เก้าแอดก็ว่าบ่เก้าเจ็ดก็เก้าศูนย์นี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็พอแอดเห็นงูแอดก็เลยตีในความฝันว่า สามเจ็ดค่ะ สามเจ็ดพอแอดตีสามเจ็ดแอดก็เลยตี ตีศูนย์ใส่นำเด้อค่ะศูนย์สามเจ็ดค่ะ เพราะว่างูเขียวตก เลื้อยเลื้อยไต่จากรูข้างบนลงมาค่ะ ตกมาหาแอดแอดก็ปัดหนีค่ะ สองสามเที่ยวได้ค่ะ งูตกลงมา บ้านเลขที่แอดหั้นก็สามสี่ค่ะ บ้านเลขที่สามสี่เนาะค่ะ แล้วก็ฝันรอบแรกหั้นผู้ชายมาถามค่ะ ละเมอค่ะละเมอ ผู้ชายมาถามว่าได้เลขตัวใดค่ะ เขาบัดนี้แอดก็เลยตอบเขาไปว่าเจ็ดศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละค่ะ แอดก็จำบ่ได้เนาะค่ะก็สิเสียงดังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดบ้านอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็สิมีชุดเต็มนำเด้อค่ะ แล้วก็แอดก็มาฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้เลยเด้อค่ะว่า แอดขับรถค่ะ แอดได้ขับรถมินิเด้อค่ะ ขับรถมินิค่ะ รถมินิกับป้ายทะเบียนแปดเก้าเก้าค่ะ แปดเก้าเก้าค่ะ เดี๋ยวแอดสิเอา แนวทางและก็โค้งสุดท้ายตัวเลขขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ คันให้ตอนนี้ก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี สิเห็นหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ สาวหนองคายสองตัวบนล่างห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ห้าสองห้าสี่เจ็ดสองเก้าค่ะ ความฝันที่แอดกตีให้เด้อค่ะ เจ็ดศูนย์ห้าสามเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองสามสี่เจ็ดศูนย์สามค่ะ ลูกสาวจับลอตเตอรี่ให้สองศูนย์ศูนย์สองค่ะ แล้วก็ฝันว่านั่งรถแล้วก็ขับรถป้ายทะเบียนรถมินิกะแปดเก้าเก้าค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางค่ะ แอดเขียนเลขสามตัวหลายกว่านี้บัดนี้แอดก็เลยมาตัดให้ค่ะ ซื้อเจ็ดสองไว้นำเด้อค่ะเจ็ดสองค่ะ แอดบ่ได้แอดบ่ได้เขียนให้ค่ะเจ็ดสอง เจ็ดสองนำเด้อค่ะ งูก็เจ็ดคนก็สองคนค่ะ หรือว่าเก้า เก้า เก้าเจ็ดบ่เก้าเจ็ดเจ็ดบ่หรือจั่งใดค่ะ <laughs> ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะค่ะป้าแอดแอดก็ตีเป็นเก้า งูก็เจ็ด หรือว่าสิเป็น เจ็ดห้าเก้าบ่ค่ะ เลขเลขสามตัวเนี่ยเลขวิ่งก็อย่าลืมเด้อค่ะสามตัวเลขวิ่งนำเด้อค่ะ ห้าเจ็ดเก้าค่ะ ห้าเก้าเจ็ดค่ะ สามห้า สามห้าเก้าก็มีเด้อค่ะ สามเจ็ดเก้าค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแอดสิ เฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้เบิ่งดอกค่ะ เดี๋ยวแอดสิ เอาลงอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะจั่งใดก็ ฝากแนวทางนำเด้อค่ะ โอ้ย ขอบคุณแอดก็เลยสิแข็งค่ะ ขอบคุณกับน้ำแดง ตำข้าวปุ้นพ่อใหญ่ <laughs> เป็นตาแซ่บด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือแนวทางเด้อค่ะ เจ็ดสามศูนย์นี่แอดสิเขียนให้ไอ้ ศูนย์สามเจ็ดค่ะ ก็เลยลงไปเขียนให้เจ็ดสามศูนย์ ค่ะ แอดสิเขียน ศูนย์สามเจ็ดเนาะค่ะ ก็เลย ไปจั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายเลขจับคู่สูตรเต็มค่ะ อย่าลืมเจ็ดสองนำเด้อค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ เลขสามตัวก็ตัดเลขสองตัวก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นะคะเลขสามตัว ตัดเล่นนำเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ กินตำข้าวปุ้นค่ะ ฝนก็กำลังสิตกค่ะ บ้านเพิ่นก็เฮ็ดค่ะ ลมปลิววึ่ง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 อยู่ค่ะ ฝนก็สิตกแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจกาแฟเพื่อสุขภาพก็ทักแอดเข้ามาเลยเด้อค่ะ ค่ะ หรือว่า หรือว่าผู้ใดสนใจตัวยาแคลแมกแคลเซียมบำรุงกระดูกค่ะ เสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ แล้วก็ผู้ใดปวดข้อปวดเข่า โรคเกาต์ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทก็ติดต่อแอดมาได้เลยค่ะ กาฟอกาแฟ แล้วก็ คอลลาเจนบูมค่ะ ผู้ใดสนใจคอลลาเจนก็ทักแอดเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ มีทั้งคอลลาเจนและก็ ยาภูมิต้านทานค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไอ้ กาแฟค่ะ ทักแอดมาได้เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็จั่งใดก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งได้เด้อค่ะนี่ค่ะ ยาเด็กตากุมารค่ะ คันเด็กน้อยบ่กินข้าวค่ะ กินข้าวน้อยก็ อันนี้เลยเด้อค่ะ โอ๊ย แมงวันตอมค่ะ แมงวันหลายค่ะอยู่นี่ ทั้งแมงวันทั้งยุง ส่วนมากสิเป็นยุงหลายกว่าแมงวันค่ะ เพราะอยู่ในป่าเนาะค่ะ รอบบ้าน ป่าหลายค่ะแถวนี้ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ